ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับ วันนี้จะมา นำเสนอพระ กำแพงซุ้มกอนะครับกูวัดพระบรมธาตุนะครับ ครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับกูวัดพระบรมธาตุนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ มีลายกนกนะครับ ครับองค์นี้จะเป็นหลัง หลังกาบหมากนะครับองค์นี้ เป็นลายๆนะครับ จะมีหลังกาบหมากหลังเรียบนะครับ หลังพุนภูไต ก็หลังทุ่งนานะครับ ครับกูวัดพระบรมธาตุจะมีรอยตัดนะครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีห้าตัด ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฤาษีนะครับ เราจะส่องดู เนื้อหาและมวลสารนะครับ นะครับ ความแก่งของเนื้อพระนะครับ จะมีความแก่งมีความมันวาวนะครับ ครับมีความหนึบนุ่มนะครับ ครับจุดแดงๆนี้จะเป็นแร่มะขามนะครับ นะครับ นี่จะเป็นแร่มะขามนะครับ เป็นแร่มะขาม นะครับ ด้านบนจะมีรอยตัดนะครับ นี่ นี่ครับรอยตัด ตรงนี้แร่มะขามขึ้นนะครับเป็นดินเผาไฟนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ แร่มะขามนะครับ ดินเผาไฟว่านพันชนิดนะครับเกสรดอกไม้มงคลอีกพันชนิดนะครับ ครับซอกแขนจะลึกนะครับ สองข้างนี้ ซอกแขนจะลึกนะครับ นั่งประทับอยู่บนฐานบัวนะครับ นะครับล่างจะเป็นฐานนะครับ ครับ ความแก่งความมันวาวของเนื้อนะครับ มีความมันวาวนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีนะครับตรงนี้เป็นยุคต้นนะครับ นี่ครับ ความเก่าของเนื้อหายากนะครับแบบนี้ นี่ครับ ความแกร่งนะครับของเนื้อ นี่ครับแร่มะขามนะครับ จะขึ้นอยู่ ทั่วองค์พระเลยนะครับ อันนี้อีกนะครับ แร่มะขามนะครับ อันนี้จะเป็นหลังกาบหมากนะครับ นะครับ เป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อดินเผาไฟนะครับ มีความแกร่งมีความมันวาวนะครับ นี่ครับ ความมันวาวนะครับขององค์พระ อายุ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีนะครับองค์นี้ ครับ ครับก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ